สวัสดีครับวันนี้ใส่แอร์แวร์เข้าไปนะครับกับปั๊ม หอยโข่งนะครับ ก็ไหลจะประมาณนี้นะครับจากเครื่องสูบน้ำที่อยู่ริมห้วยนะครับ ระยะประมาณ180 เมตรนะครับนะฮะ180 เมตร เกือบ200 เมตรนะครับ ก็ไหล <laughs> ค่อยมากเลยนะครับไหลเบามากนะครับ เนื่องด้วยมันสูงนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า ระยะทาง800ไม่ใช่180 เมตรประมาณเท่าไหร่ นะเราไปดูกันครับ อย่าล้มเซอร์ชนะปุ๋ย แมงของดิน นะครับไปดูกันครับ ก็ท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับแต่ว่า น่าจะไม่ตกนะครับ <laughs> ถ้าตกก็ดีไปนะครับ ที่ทำแบบนี้เพราะว่าอยากจะสูบรอบเดียวนะครับไม่อยากจะมาตั้งเครื่องหลายรอบนะครับ อันนี้ก็ระยะ ประมาณ80 เมตรครับจากจุดนี้ครับจากจุดนี้ นะครับจากจุดนี้ไปนะครับประมาณ80 เมตร ได้70 เมตรนะครับประมาณนี้ครับ จนถึง ข้างบนนะครับ บนสุดนะครับของทุ่งนานะครับ ของไร่นา จากนี้ก็ประมาณ100 เมตรนะครับจนถึงเครื่องสูบน้ำ เราไปดูกันว่าเครื่องสูบน้ำเร่งประมาณ เท่าไหร่ นะฮะ เปลี่ยนแล้วนะครับจากพูเล่5 นิ้ว 5.5 นิ้วนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น4 นิ้วเหมือนเดิมนะครับ เนื่องด้วยว่า กำลังเครื่องมันไม่แรงพอนะครับเพราะว่า ทำให้ควันดำนะครับควันดำต่อเนื่อง อาจจะไม่ดำมากนะครับแต่ว่ามันก็รู้สึกได้นะครับว่าเครื่องทำงานหนัก นะครับ จากเครื่องมาถึงนี่50 เมตรนะครับ50 เมตรไม่ใช่50 เมตรสิเนาะ ประมาณ60 เมตรนะครับ60 ถึง 70 เมตร ก็ครึ้มฟ้านิดหนึ่งนะครับพอดีวันนี้ ก็อยากให้มันตกอยู่นะฮะจะได้สูบน้อยลงนะครับแทบจะไม่ต้องสูบเลยก็ยิ่งดี นะครับ วันนี้แดดนะครับก็เลยเอาสเมิร์ทนะครับลงไปสูบน้ำ จากสระนะครับที่มีน้อยนิดนะครับเอาไว้พอได้ให้วัวกินนะครับ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ นะครับ จากสระ อันนี้แอร์แวร์นะครับก็ใช้แท่งเดียวอยู่นะครับ เป็นการพิสูจน์ทดสอบนะครับใช้แอร์แวร์ขนาด3 นิ้วนะครับท่อ แล้วก็ท่อเมนเนี่ยอยู่ที่2 นิ้วนะครับ อย่าเขย่าเขย่า มีแต่อากาศนะครับ ไม่มีน้ำ เครื่องก็จะเร่งประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ ก็ สูงครับจากตรงนี้ไป180 เมตรก็นู่นแหละครับริบหรี่ครับ เดี๋ยวขอโฟกัส ซูมไปหน่อยนะ เห็นไหมครับ เลยต้นกล้วยไปอีกนะครับ เลยโอ้ถือว่าสูงมากครับแต่ถ้ามันได้อยู่ถ้าชั่วโมงหนึ่งแล้วมัน พอได้น้ำก็โอเคนะครับ <laughs> ไม่ซีเรียสนะอย่างน้อยก็ขี้เกียจติดตั้งเครื่อง2 รอบ 3 รอบนะครับ ทีแรกว่าจะเอาเครื่องสูบน้ำเล็กนะครับสูบอีกรอบนึง นะครับสูบจากด้านบนอีกไปอีกรอบนึง นะฮะถ้าได้บนสุดแล้วข้างล่างนี่ก็สบายครับเพราะว่าเคยสูบขึ้นในระยะกลางๆนะตรงพุ่มไม้นะครับตรงพุ่มไม้ตรงนี้นะครับ ก็รู้สึกว่ามันขึ้นได้นะครับสบายนะฮะ ไป สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้อ้าว หลุดแล้วครับหลุดแล้วครับ แรงดันสูงครับหลุดแล้ว เนื่องด้วยผมไม่ได้ทากาวนะครับ อันนี้เป็นการอันนี้เฉยๆนะฮะ สูงมาก โอเคครับก็เดี๋ยวจะทำการทากาวครับเพื่อให้ สูบได้เต็มที่ครับสวัสดีครับ